เอส
เอ๊ะใช่ไหม ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ที่ทำมาจากนิยาย ซึ่งเป็นนิยายที่สนุกมากก็คืออาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอค่ะ รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่เหมือนซีรีส์วายเรื่องไหนที่คุณเคยดูแน่นอนค่ะ อือฮึ
ความสนุกของเรื่องนี้เป็นไงบ้างลองเล่าให้ฟังแบบ
โอเคงั้นเริ่มจากเรื่องย่อๆก่อนเนาะ
ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้จะเล่าถึงแน็กค่ะซึ่งรับบทโดยคัท
ครับ
เนาะเป็นนักศึกษาที่บ้าหวยมากๆแล้วทีนี้เขามีความฝันที่อยากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งให้ได้จนเขาได้มายินเรื่องราวข่าวลือของจาฟานักศึกษาแพทย์ปีสี่ซึ่งรับบทโดย
ใช่ บอสตัน
บอสตันอ่าฮะ ว่าเป็นคนที่ให้หวยแม่นมาก ดังนั้นแน็กจึงทำทุกวิถีทางค่ะวางแผนเพื่อที่จะเข้าหาจาฟาให้ได้เพื่อจะให้เลขเด็ด
อ่าใช่
ให้ได้อ่าฮะ
ครับ
แล้วความสัมพันธ์หลังจากนั้นนะคะเรื่องราวความวุ่นๆจะเกิดขึ้นแล้วพอแน็กไปวนเวียนอยู่ในชีวิต ของจาฟาจาฟาจะรู้สึกยังไงนั้นอันนี้ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ
ชัดลองเล่า ความสนุก character ของตัวเองนิดนึง
เอาจริงๆผมก็รับบทเป็นแน็กนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของแน็กเนี่ยเขาเรียกว่ามีความ ที่ มีความที่ มี energy สูงมากสูงกว่าคนปกติ ซึ่งคนปกติมีแค่ไหนความแน็กก็จะมีแบบ เยอะมากเยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงท่าทางความดีใจอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความที่แบบ เวอร์เวอร์กว่าคนอื่นเยอะมากๆก็จะเป็นจุดเด่นในเรื่องที่ทำให้เรื่องนี้สนุกเพราะว่าในตัวของจาฟาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความเรียบง่ายเป็นคนนิ่งๆซึ่ง
comedy อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับในตัวของจาฟาจะไม่มีความไม่ค่อยมีครับจะมีน้อยกว่าแต่ว่าถ้าเป็นแน็กก็คือแทบจะ100%เลย ก็เป็นตัวที่ทำให้เรื่องนี้สนุกสนานแน่นอนครับ
บอสตันล่ะค่ะ
นี่คือแน็ก
character
ครับผม ของผมรับบทจาฟานะครับจาฟาก็จะเป็นนักศึกษาแพทย์ปี 4ครับ ก็ใช้ชีวิต ปกติธรรมดาเรียบง่ายของนักศึกษาแพทย์เลยครับ แต่ว่ามีคนมานับถือเราเป็นเทพเจ้าหวย เอาเราไปตีเป็นเลขเด็ด แล้วเขาก็ถูกด้วย ก็ใช้ชีวิตของเราเราก็ไม่ได้ไปงมงายเรื่องหวย ซึ่ง มันจะเข้าตรง คอนเซปต์ของคนไทย
อ่าใช่
เนี่ยครับ มันก็จะเป็น comedy ตรงนี้แหละครับ จนกระทั่งมีแน็กเข้ามาในชีวิต ชีวิตของจาฟาที่เรียบง่ายที่ดูปกติก็เปลี่ยนไปครับ
วุ่นวายวุ่นวายขึ้น
เดี๋ยวต้องไปติดตามอีกทีครับ
อันนี้ถือเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างได้ทำงานร่วมกัน
จริงๆเจอกันวันแรกก็สนิทกันเลย
ใช่เพราะว่าเราก็ได้ถามกันคุยกันตั้งแต่วันแรกว่ามีไลฟ์สไตล์ยังไง
ใช่
ซึ่งเราอะในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องอายุเนี่ยจะเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลย มันทำให้เข้ากันง่ายมากครับ
เขาเอากิจกรรมอะไรมา relax เราคะ
น่าจะเป็นกีฬาครับ ชอบชอบเตะฟุตบอลเหมือนกันครับผม
ใช่
ก็จะคุยเรื่องฟุตบอล เขาจะเชียร์แมนยูผมจะเชียร์ลิเวอร์พูลก็จะมาบัฟกันอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้สนิทกันมากขึ้นครับ
ใช่ใช่ครับ
ได้ทำงานร่วมกันไปแล้วใช่ไหมคะเรามี fitting มีทำกิจกรรมต่างๆเวิร์กช็อปกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
บรรยากาศการร่วมงานของนักแสดงทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ เพราะว่าด้วยนักแสดงทุกคนก็คืออยู่ใน gen เดียวกัน เราเองก็ไม่ได้ห่างมากเนาะ
จ้ะ
<laughs> ดังนั้นก็จะแบบทำงานเหมือน feel พี่น้องค่ะ ทุกคนสามารถแชร์ความคิดได้แล้วก็จอยกันได้เนาะ
ใช่ครับผม
กลุ่มนี้ล่ะคะ
จากการร่วมงานหาทั้ง pilot ทั้ง
ครับก็
fitting เป็นไงบ้าง
ตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยก็รู้สึกว่าสนุกมากครับผมมาร่วมงานกับทีมนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นแล้วก็เป็น comedy ที่บอกได้เลยว่าฮามากครับ แล้วก็สนุกด้วยใช่ไหม
ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนครับ
ฝั่ง
นักแสดงช่องเจ็ดแล้วก็ พวกผมก็สนิทกัน
ให้ฝั่งโน้น
แล้วก็ได้มาเจอพี่ฮัทพี่วัตตันก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานด้วยกัน
ต่อเป็นไง
บิ๊กเอ็มเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยที่ได้เล่นเรื่องแบบซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วได้เจอทุกๆคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันได้เจอทุกๆคนแบบมีแค่มีพี่พีพีคนเดียวครับที่เคยร่วมงานกันมาก่อนนอกนั้นก็ครั้งแรกหมดเลย รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมเล่นเรื่องนี้ขอบคุณมากๆครับ
ฝั่งโน้นนะคะ วันนี้เรามาร่วมเป็นร่วมจอยร่วมเป็นสีสันเนาะพีพี
พี่
มาค่ะ
ขยับมาอีกนิดนึงก็ได้ไม่ไกล
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นซีรีส์นะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนเหมือนกัน ก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็เรื่องนี้รับบทเป็นสนุกเป็นสาวแซ่บเป็น feel fierce แล้วก็เป็นพี่ชายของสนุกแล้วก็รักน้องมากห่วงน้องเดี๋ยวมาดูกัน
เป็นพี่
เป็นพี่เฉยๆเป็นพี่เฉยๆค่ะ มีคนเป็นพี่กว่าหนูไม่ต้องกลัว
อ๋อเหรอ
ไปเร็วช่วยกัน
ครับผมก็เรื่องนี้รับบทเป็นจาฟานะครับผมก็ในเรื่องเนี่ยเป็นพี่ใหญ่สุดเลยพี่คนโต เราก็จะเป็นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ แล้วก็มีความแบบว่าห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
โอเค
แก้ข่าว
โอเค ผมรับบทเป็นเอาใหม่นะครับ
แก้ข่าวแก้ข่าว
ก็ เรื่องนี้รับบทเป็นจาดีนนะครับผมก็ character ก็คือเป็นพี่ใหญ่สุดเลยครับก็จะมีความเป็นห่วงเป็นใยน้องๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆครับผม ก็เหมือนเราจะมีความเป็นห่วงน้องหน่อยเพราะว่าน้องเนี่ยก็จะค่อนข้างแสบแล้วก็ฮอตนิดนึง เวลาใครเข้ามาหาน้องเราเนี่ยเราก็จะแบบสกรีนหน่อยว่าเฮ้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
วันนี้วันที่ 16เนาะมันเข้ากับเรื่องลอตเตอรี่อันนี้มีความตั้งใจอย่างนี้ไหมคะ
คุณน้อง
อะไรนะครับ
วันนี้วันที่
ตั้งใจไหมคะว่าวันนี้แบบวันที่
16ที่บวงสรวงวันนี้เข้ากับเรื่อง
เราจะบอกว่าเลิกเราอ่ะ9:42 นาทีนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นหน่อยหนึ่ง
เลขนี้จะบอกอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้ว่าจะบอกหรือเปล่าครับ แต่ว่าก็เพลาๆนะครับ อย่าซื้อเยอะ
ไม่เลขไม่เลข
ก็คือจะถูกใจคนที่ชอบในเรื่องของตัวเลขด้วย
ใช่ครับ
แล้วความจิ้นความฟินความน่ารักของน้อง
นี่เลข7นะ
จะแบบเสิร์ฟขนาดไหน
จริงๆแล้วเนี่ยคู่หลักเนี่ยพระเอกเนี่ยหากันมา 8 เดือน นะครับ แล้วก็มาสรุปจบที่บอสตัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าหนักใจเลย แล้วก็รู้สึกว่าเคมีเข้ากันดี ครับ แล้วก็เราก็คาดหวังว่า ซีรีส์เรื่องนี้น่าจะ ตรงจริตกับทางช่อง 7 เรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภอะไรประมาณนี้ครับ
จะเปิดกล้องจะดำเนินการอะไรยังไงคะ
ซีรีส์เรื่อง Lottery Doctor อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอนี่ก็จะเริ่มเปิดกล้องเดือนหน้านี้แล้วครับ แล้วก็แผนการออกอากาศก็จะออกอากาศทางช่อง 7 นี้นะครับ เดือนพฤศจิกายน ส่วนแพลตฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวรออีกนิดนึงกำลังอยู่ในขั้นตอนอยู่ ครับ
ให้น้องๆฝากได้ไหมคะฝากให้บอสตันฝากช่วยฝากหน่อยละกันนะคะอ้อนแฟนๆหน่อย support เราหน่อย
อ้อนเป็นแฟน
ครับผมบอสตันครับแล้วก็นักแสดงทุกคนนะครับผมก็ฝากติดตาม Lottery Doctor นะครับ
อาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวบอกหมอ
ครับผมทางช่อง 7 นะครับ
กด 35 ครับ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ
ส่งไมค์ไม่ถามเลย
ครับ
สวัสดีครับ พี่จะส่งก็ส่งนะ